ชุดใหม่ท่านขุนวันเพ็ญนี่มันท่านขุนหรือกุมารครับเนี่ย สูงสุด9เพชรด้วยนะ แต่จะมีจริงหรือเปล่าต้องมาดูพร้อมกันนะครับดูของรางวัลทั้งหมดก่อนเลย
Okay.
ไอชิ้นใหญ่สุดคือ ชุดท่านขุนวันเพ็ญนี่ใช่ไหมก็เป็นชุดที่ไทยๆนะครับรูปทรงเหมือนกุมารทองมาก ใส่ได้ทั้งตัวผู้ชายผู้หญิงเลยนะฮะ และอันนี้ชุดอะไรเนี่ยทิมเบเลตบูมไม่สวยเลยอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยนี่ของดี แอร์บอร์ดม้าก้านกล้วยนี่ เฮ้ยอย่างเฟี้ยวเลยอันนี้ไทยมากนะครับแต่เวลาใช้นี่มันจะขึ้นไปขี่หรือขึ้นไปยืน ถ้าขึ้นไปยืนนี่เสียเลยนะ ถ้าจะให้ดีต้องมีท่านั่งขี่ด้วยนะครับจะได้เหมือนม้าก้านกล้วย อันนี้ล่ะไม้เบสหรอ Beam of Siren อันนี้เป็นอาวุธกุมารหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ชุดตัวผู้หญิงคู่กับชุดชายเมื่อกี้นะครับไม่สวยเหมือนกัน
Nope.
อันนี้กล่องศพอะไรก็ไม่รู้ไม่สวยเลย อันนี้ท่าเต้น Happy Dancing อันนี้ท่าใหม่หรือท่าเก่าครับเนี่ยที่เหลือก็เป็นของเก่าที่เคยมีมาแล้วนะฮะ
Okay.
มาลุยกันเลยครับวันนี้ขอ9เพชรสักชิ้นหนึ่งนะ มาป้าบแรก 75% อย่างนั้นเหรอ โหออกแบบกลางๆเลยนะเนี่ยไม่เยอะไม่น้อยเอาอะไรดีอะ เอาท่าเต้นมา74เพชรจัดมาก่อนละกัน ประเดิมชิ้นแรกต่อไปหมุนรอบ2ครับขอ9เพชรมา 80% อย่างนั้นเหรอ งั้นก็เอาชุดท่านขุนมาละกัน199เพชรนะฮะ สุดยอดไปเลยคุณได้รับแพ็คท่านขุนวันเพ็ญน่าจะตั้งชื่อว่าชุดกุมารทองน่าจะเข้ากว่ามาก ทีนี้ก็ refresh หาม้าก้านกล้วยนะครับ ครั้งที่1ฟรีอ่ะยังไม่เจอ
Nope.
ครั้งที่2ก็ฟรี มาและก้านกล้วยแพงด้วยนะ499เพชรไอ้นี่ก็แพงนะไม้กายสิทธิ์เนี่ย799อ่ะมาครับรอบที่3 85% อันนี้ท็อปสุดเลยนะ งั้นผมว่าเอาอันแพงก่อนละกันไม้กายสิทธิ์119เพชร สุดยอดไปเลยคุณได้รับอาวุธกุมารทองครั้งที่4ไปกันต่อครับ อุ้ย 70% เฉย ได้ต่ำสุดเลยเพราะฉะนั้นก็จัดมาม้าก้านกล้วย149เพชร สุดยอดไปเลยคุณได้รับพาหนะกุมารทอง โอเคครบแล้วนะครับของที่อยากได้ งั้นกดเล่นอีกทีนึง อ้าว ทีเนี้ย9เพชรออกเฉยอีหยังวะ ประเด็นคือมันมาตอนนี้ไม่เหลือของที่ต้องการแล้วไง เอาอะไรดีอะเราทรงผมไหมคือจะไม่ซื้ออะไรเลยก็เสียดาย9เพชร
Okay.
จัดมาละกันทรงหัวขาว9เพชรมีอยู่จริง สุดยอดไปเลยคุณได้รับหัวขาวอะไรกันไม่รู้ สรุปราคานะครับวันนี้ก็ได้ของมาหลายชิ้นมากเลยนะไม่แพงด้วยโดนไปทั้งหมด550เพชรหรือประมาณ160บาทนะครับ ไหนผมขอลองไอ้ม้าก้านกล้วยหน่อยดิ อ๋อมันเป็นแบบยืนเหมือน airboard ทั่วไปนี่หว่า โอ้ GM เสียของเลย
Nope.
น่าจะทำเป็นแบบขี่นั่งอ่ะเหมือนที่เด็กๆเขาเล่นม้าก้านกล้วยกันนะครับ แต่ไม่รู้เด็กยุคนี้เขาเล่นม้าก้านกล้วยหรือเปล่านะยุคนี้น่าจะตีป้อมลากหัวอย่างเดียวใช่ไหมวัยรุ่น รู้จักก่อนหรือเปล่าดีกว่าไอ้ม้าก้านกล้วยเนี่ยชื่ออะไรเนี่ยคนนี้พริกสวรรค์ ตั้งชื่อสะเพ็ดเลย ปูเลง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  นี่เปิดตัวกันด้วยไม้ก้านกล้วยม้าก้านกล้วยสิไม่ใช่ไม้ก็คือเป็นไอ้ก้านกล้วยที่เด็กๆเขาจะเอามาขี่เล่นกันสมัยก่อนนะครับแต่ส่วนตัวผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ คือถ้าเป็นต้นกล้วยที่พอจะคุ้นน่ะก็จะเป็นไปตัดต้นกล้วยเอาลำต้นน่ะมาทำกระทงนะครับถ้าเป็นอันนั้นน่ะเคยทำอยู่
Okay.
มาวันนี้ลง 2-4 นะครับ อ้าว แจ็คกี้เรียบร้อย <laughs> ใครทำแจ็คกี้ฮะ น้องโน้ตคนนี้หรือเปล่าไม่ทันดูชื่อ ถึงพื้นปุ๊บตายปั๊บ เดี๋ยวพี่ล้างแค้นให้น้อง ตัวนี้หรือเปล่า อุดไว้ก่อนไม่ให้ขึ้น ผมไม่รู้คนไหนนะ ไม่รู้ใครยิงแจ็คกี้แต่ที่รู้ๆไอ้แก๊งข้างล่างเนี่ยแน่นอน มากดร้องไห้เลย กดร้องไห้เหรอ ยิงตี้ผมแตกเนี่ย โดนไอ้น้อง แน่มีโยก เดี๋ยวระวังหัวโยก เอาไปอีกเม็ดอุ้ยไม่โดน
Nope.
ยิงยากถอยก่อน เก็บกระสุนแป๊บเดี๋ยวรู้เรื่องเลย อย่าซีเลงนะเดี๋ยวซูลิง ลาก่อย ไป2ไป3ไป4หมดตี ขออนุญาตเต้นไว้อะไรให้แจ็คกี้ไปหนึ่งที มีมากดหน้างงด้วยแม่ไอหมอนี่ จังหวะเมื่อกี้ชุลมุนมากนะครับแต่ว่าโชคดีได้ปืนนี่เป็นผู้นำคนใหม่เลย ก็คือคะแนนเราเนี่ยติด top 3นะครับ ก็จะได้มงกุฎเอาไปใส่เล่น เดี๋ยวชุบแจ็คกี้ก่อน เจ๊เจ๊เอาบัตรฟ้าใบหนึ่ง ไม่ต้องใส่ถุงนะซื้อปุ๊บใช้ปั๊บรอบหน้าอย่าลืมนะเจ๊ขอแบบขายเป็นแพ็คอะซื้อทีเดียว3ใบอะไรอย่างนี้เพราะว่าใช้บ่อย <laughs> เฮ้ย แล้วนี่มันยานอวกาศนี่หว่าเท่าไหร่เนี่ย 3,000 แต้มหรอ เฮ้ย มายืนยิ้มอะไรหน้าเวที
Nope.
ใช่ไหมหนุ่ม อุ้ยสแกนเห็นหมดเลยข้างหน้าผมมี2คน
Okay.
นี่แหละข้อดีของการมีมงกุฎนะครับสามารถสแกนได้เวลายิงศัตรูล้ม ไหนลองปลดล็อกยานเฮ้ยกดปุ๊บมาปั๊บขับได้จริงนี่หว่าแบบนี้ มาแจ็คกี้ เดี๋ยวพี่ขับให้ไอ้น้อง นี่ เป็นไง แจ็คกี้ประจำที่พลซุ่มยิง ขับหนึ่งยิงหนึ่งไอ้น้องยิงมันยิงมันยิงมัน
Okay.
อุ้ยแต่ว่ามุมนี้ผมว่าไม่ค่อย work จอดดีกว่า เราเป็นเป้านิ่ง ล้อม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  ในบ้านตัว ลวง <laughs> ยิงข้างล่างง่ายกว่านะ ข้างบนมันเหมือนเอาไว้ป่วนน่ะ ให้แจ็คกี้ขับเล่นไปก่อน ยืนทำไร กับระเบิดหรอ
Nope.
ไม่ได้กินพี่หรอก ลาก่อย ฟันดีครับน้องหมดไอ้ เฮ้ยแต่ข้างหน้ามีอีกสอง มีอีกสองมีอีกสองมียานศัตรูมา เฮ้ย บนเขาบนเขา ขับวนไปก่อนแจ็คกี้อย่าเพิ่งลงมา เอาใช่ไหม มียาละห้าวใช่ปะ อ่ะยังไงระเบิด อ่ะโดด โดดตายไหมนะถ้าลงมาอย่างนี้อุ้ยระเบิดต่อหน้าเลย ไม่แบบค่อยๆตกด้วยนะระเบิดกลางอากาศเลย ลาก่อย ถ้ายานระเบิดแล้วเราไม่ลงนี่ตายเลยปะ บนเขา โดน อ่ะไม่วิ่งอย่างนี้ เผาฟรีดีน้องล้มหนึ่งล้มหนึ่ง ไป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 แจ็คกี้เดี๋ยวยิงให้มันต้องอย่างนี้ มันต้องขับสองคน หันดีๆแจ็คกี้ โดน โดน โหดอกละ11อุ้ยลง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 ยานระเบิด ไปสอง โอ้ยิงเบาจัดเลยยานจังหวะนี้ ขอเต้นไว้อะไรให้ผู้เสียชีวิตทั้งหลายด้วยนะฮะ เหมือนมันโดน nerf ลงมายังไงก็ไม่รู้อ่ะปกติมันจะยิงแรงกว่านี้นะครับแต่ถ้า damage มาแค่นี้ผมว่าโดดลงมาเล่นข้างล่างเถอะปลอดภัยกว่า และนี่ก็คือชุดใหม่พ่อหนุ่มกุมารทองนะครับน่าจะเป็นชุดที่ได้แรงบันดาลใจมาจากประเทศไทยเราแน่ๆเลยนะถ้าเกิดถือขวดน้ำแดงเนี่ยผมว่ามันใช่เลยนะเนี่ย ส่วนอันนี้ก็เป็นท่าเต้นนะครับก็จะแบบว่าขยับแขนขยับขาโยกโยกเยิบเยิบแบบนี้นะฮะ และอันนี้ก็เป็นไม้เบสอาวุธกุมารทองนะใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้เห็นมันอยู่ด้วยกัน นี่เดี๋ยวพาไปดูรูปปั้นของผู้ที่ได้คะแนนสูงสุด3คนนะครับนี่ เหลืองอ่อยมาแต่ไกลเลยเห็นปะ สังเกตด้านบนมีชื่อด้วย PPZ 321ว้าว รูปปั้นนี้ไม่ใช่เขาทำมาตั้งเท่เฉยๆนะฮะคือมันจะสแกนคนให้เราด้วยนะที่เห็นเป็นวงฟ้าๆในแมปนี่แหละนะครับก็คือถ้าเกิดเราได้คะแนนบูย่าสูงสุด3อันดับเนี่ยก็จะมีรูปปั้นแบบนี้ให้ตอนท้ายเกมนะฮะตอนนี้ผมมีอยู่ 11,000 ก็คือเราต้องทำเกมเรื่อยๆนะไล่ยิงไล่สู้กับคนอื่นคะแนนมันก็จะเพิ่มเรื่อยๆนะฮะแต่ถ้าเกิดว่านั่งนิ่งๆเนี่ยคะแนนจะสู้คนอื่นไม่ทัน
Okay.
และใครเขาอยู่บนฟ้า อ้าว ใครทำแจ็คกี้ พันยาพันยาก่อน ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง เอา แจ็คกี้ <laughs> ถอยไอ้เสือ ถอยพันยาก่อน และไอ้นี่ก็ขับจังเลย ลงมา อย่ามาซีเลงแถวนี้ อย่าซีเลงเดี๋ยวซูลิง <laughs> เป็นไง เจอกระบองกุมารเข้าไป ถึงกับล่วง 7 คนแจ็คกี้ ริมเขื่อนตัวหนึ่ง แม่ยิงยากซะด้วยมุมนี้ เรามี2แปลว่าศัตรูเหลือ5และรอบทิศด้วยไง ข้างล่างเล่นไม่ได้ เดี๋ยวเล่นขอบ
Okay.
โอ้ยิงยากเกิน
Nope.
ขวาเยอะ เฮ้ย ไม่ล่วง เหนียวจัดเลยคนนี้ ล่างสองล่างสอง ไม่รู้มาด้วยกันเปล่า เหลือ3คนนี่ว่า อุ้ย แจ็คกี้ ดึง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 แจ็คกี้ดึงดึงดึงก่อนเร็วดึงก่อนเร็วอ้าว <laughs> อีหยังวะ โอ้แจ็คกี้อ่ะ ปุ่มดึงไม่ติดบ้อนี่ตายคู่เลย อ๋อไอคนที่เหลือตี้เดียวกันหมดเลยนะฮะโอ้เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยหมดตี้